สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังอุ้มบุญ อุ้มบุญแฟมิลี่ มื้อนี้สิพาน้อง ไป ไปกินต่อเฟี้ยงค่ะได้ยินข่าวว่าเขาเกี่ยวแล้ว พี่เลือรักขึ้นแล้วค่ะ น้องดาวก็ไป พี่ปีใหม่ก็ไป พี่บัวบานก็ไป อุ้มบุญนี่สิขี่กับพี่เลือรัก ใส่ จะถามหาแต่ผู้สาวแต่นอ <laughs> เพิ่นมาหาหยัง โอ้เพิ่นสิมาลงงานละวะลงงานมวยละวะ มวยอยู่วงเวียน มวยอยู่วงเวียนพุ่นตัว อาบน้ำแล้วค่ะสิเตรียมตัวไปแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ขึ้นแล้วก็ได้ ใจเย็นๆใจเย็น
ตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้ขึ้นรถอีกแล้ว
ๆด่าเก่งแล้ว
ขึ้นได้บ่ล่ะ
ฮะฮะ ถ่ายตอนตีจะเป็นที่สาวถ่ายแล้วค่อย เอ้า
ค่ะสิไปเที่ยว เล่นกินต่อเฟี้ยงค่ะทุ่งนา หลายเชือกอยู่ค่ะ
คุยอยู่ในหน้าผมเลย
พาน้องไปกินต่อเฟี้ยง
อ่ามีไผแน่ไปไล่เชือก
ก็บอกเพิ่นแน่ล่ะค่ะก็มีบัวบานมีอุ้มบุญมีพี่เลิศรัก ปีใหม่น้องดาว
ครบครบ
ครบทีมเพิ่น ก็สามเชือกเพิ่นสิขึ้นขั้นของน้องดาวค่ะ
ล่อที่ล่อ
ขึ้นสิบโล อันนี้
อ่า
สองสาวเออหนึ่งสาว กับผู้บ่าวนี่ผู้สาวผู้บ่าวนี่สิขึ้นขั้นนี้ ขึ้นได้บ่ล่ะ คอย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 เออ เฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
ต้องเฝ้าแห้งไหมล่ะเว้ย
ฝ้าวเอาโพดเนาะโอ้ยย่านบ่ได้ไป <laughs> ย่านบ่ได้ไปแห้ง พูนค่ะขึ้นแล้ว แน่นอนแน่นอนเก่งแล้วเก่งแล้วอย่าแล่นขึ้นจังสิแม่ย่านตกก็สิบ่กล้าขึ้นอีกละ ก็ต้อง ขึ้นแล้วก็ save ไว้ค่ะ save ความพร้อม ย่านน้องเขาดิ้น เก่งหลายค่ะลูกสาว ให้ ซ่อมไว้ซ่อมไว้ สิพาเที่ยวมื้อนี้สิพาไปเลาะ เบิ่งโบค่ะโบยางงาม ดีแล้วไปทางใดก็บ่ได้ ไปทางใดก็บ่ต้องยาก คือแล้วคือแล้วอยู่กับพี่เลิศรัก เออ อันสองสาว โอ้หนึ่งสาวสองหนุ่มบัดนี้ผู้สาวกับผู้บ่าวขี่น้ำกัน อาหารกระตุนไว้เต็มรถค่ะ
ครับพี่น้องขึ้นรถได้แล้วครับ ไปไปเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย น้องบุญก็ขึ้นกับพี่เลิศรัก เนาะ เพิ่นหยอกกันกับพี่กับน้อง ผู้บ่าวผู้สาวไปได้พี่อ้นน้องบุญขึ้นง่ายปะ
ครับผม เป็นไงอยู่ครับ
น้องบุญ
นี่ครับ
ครับ น้องบุญก็
นี่พระเอกหน่อยพระเอก
ซ้อมมาแล้วซ้อมมาแล้วนะครับ
ครับผม
ซ้อมมาแล้วเราก็อยากไปทางไกลแหน่จักหน่อยเพราะรถพูดก็บ่คือเนาะ เอ้ยเนาะ
ต้องเอาไม้แล้ว
ต้องเอาไม่ต้องเอาสิบล้อแล้วเนาะ
แม่
อืมลูกสาว
ไปดูสาวขี่เลย
อืมลูกสาวนี่ลูกสาวมาแล้วครับลูกสาว เอฟ ซี ครับนี่ลูกชาย เอฟ ซี ครับเบิ่งเอาครับพี่น้องเอ้ย
อืม
ไปไปพอเติร์กไป วันนี้ก็เสบียง มาเต็มพิกัดครับ ทั้งกล้วยทั้งอ้อยก็มีอยู่ทั้งหน้าพุ่นละครับ อาจจะบ่ได้เห็น เบิ่งลูกสาวก่อน เอ้ย อาอยู่ดีมีแห้งความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีให้ตลอดปลอดภัยเด้อบัดนี้เด้อลูกเอ้ย
เอาแม่ขายมาไปบ่
มาเด้อมาเด้อแม่ค้าก็จะไปกันไปจอดทางหน้า
โอ้ยโอ้ยผมมีแม่ขาย
เบิ่งครับเบิ่งครับ
ผมมีแม่ขายข้างหน้า
ถ้ารถพูดไปบ่ได้จังซี่ดอกครับ รถมันน้อยอาจจะเอียงจะ ซี่แน่ เอาละครับไปแล้วครับออกจากบ้านแล้วเอ้ยแม่ฟ้าสายอยู่บ้านเด้อเฝ้าบ้านเด้อแม่ฟ้าใสเนี่ยมันกล <laughs> แม่ฟ้าใสเนี่ยมันกลครับ
เสียงมาแล้วเสียงอยู่ไหนเสียง เสียงมาแล้ว
อืมมันนี่ก็
เสียงมาแล้วครับ
เป็น
มาแล้วครับ
อาจจะไปท่องเที่ยว คนบ่ได้ไปอาจจะน้อยใจ
ปลาเนี่ยเนาะ
<laughs> มาเด้อพี่น้องไปนำกันเด้อนั่นพี่อุ่น รอน้องไว้ก่อน มีหมู่ มีหลาบ่ต้องย่านใส่โบมานำ เอา เออ เออคนเก่ง คนเก่งคนเก่งลูกสาวหล่า บ่เป็นหยังดอกลูกบ่เป็นหยังดอก เขาบ่ได้พาไปไสดอก พาไปกินหญ้า แม่ขายว่าพาไปกินหญ้าไอ้ ปลาเฟี้ยงแม่นบ่
แม่นครับ
กินหญ้าปลาเฟี้ยง เกี่ยวข้าวใหม่ กินหญ้ากระแทแหน่หยังแหน่ไปเล็มหญ้าข้างกระแทซั่น เบิ่งครับพี่น้อง เราก็บ่ได้ว่าสิ ทรมานสัตว์ ให้เฮ็ดให้เขารู้ครับ ให้เขารู้ให้ให้รู้ภาษา เป็นการเคลื่อนย้ายได้ดีครับ สร้างบ่รู้ ภาษาก็เอาไปมายากครับบ่รู้ใจควันก็บ่มี เบิ่งครับพี่อ้นก็ยังไป ดูแลได้ครับ การ เป็นการบังคับครับ บังคับก็บังคับคือเก่านั่นล่ะวะ บังคับให้เขาเป็น ต่างแนวใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องที่เว้ามานะครับ อันนี้คือ เป็นบรรพบุรุษ เป็นสืบนอท่านแนวเพิ่นได้สร้างได้แปลงมาบอกไว้ เนาะครับ พูดผิด เว้าผิดจั่งใดก็ขอโทษพี่น้อง เออนี่กินกินกินลูกอะกินกิน กินกินนำกันกินนำกัน
อะไรอยู่ในตีนคือบ่กิน
อืม
ยังมันยังไง
พี่เลยรักเพิ่นนั่นเด้ ขึ้นรถแล้วเพิ่นเคยกินเคยอยากเอาให้น้องบุญกินกล้วยเบิ่งกินบ่ เพิ่นกินบ่
เฮ้ยมึงนี่เนาะ บ่กิน มันบ่กินหรอกนะมันกินกว่านี้ก่อนหยาตอนนั้นมันพอแล้ว
ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน ที่เข้ามาเบิ่งก็ผิดตกอันใดอันใดผิดใดถูกก็ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ
ขอจันขอจัน
มื้อนี้สิพาไปน้องๆไปเที่ยวให้ฝากติดตามแหน่เด้อครับเด้อ ช่องพังอุ้มบุญนะครับ อืมเบิ่งลูกสาวหล่า อยู่ในยังงามมื้อนี้สิไปเที่ยวกับผู้บ่าวเลิศรัก ขอโทษขออภัยพี่น้อง มีตกอันใดก็ขอโทษหลายๆครับ อย่ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ พี่น้อง